สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราในรายการ Travel Trip โดยวันนี้นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะนำเสนอกันเนี่ยเป็นเกาะล้านของพัทยาใต้ค่ะ โดยสมาชิกที่จะเดินทางของเราทั้งหมดเนี่ยมีสิบคน มีใครกันบ้างไปดูกันค่ะ
Esto aquí es para las mujeres en la discoteca que están buenísimas, bellísimas, lindísimas. Y ya tú sabes el resto. Yo se lo doy DirecTV. <laughs> Mira que tú estás rica. Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Boom, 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 boom. Trae tu amiguita. Boom, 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 boom. Yo quiero estar contigo. Boom, boom.
ขณะนี้นะคะเป็นเวลาเกือบแปดนาฬิกาแล้วค่ะ เราจะต้องไปขึ้นเรือนะคะให้ทันรอบเก้าโมงค่ะ เพื่อที่เดินทางไปเกาะล้านต่อไป ไปกันเลยค่ะ ขณะนี้นะคะเรากำลังเดินทางสู่เกาะล้านพัทยาใต้โดยทางรถยนต์นะคะ จะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายค่ะ โดยตอนนี้นะคะเป็นเวลาเก้าโมงโดยประมาณค่ะ โดยเรานะคะกำลังนั่งเรือ เพื่อที่จะมุ่งสู่เกาะล้านค่ะ โดยมีสมาชิกทั้งหมดทุกคนเนี่ยไปกับเราด้วยค่ะ ถ้าเป็นยังไงต่อโดยใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ถึงเกาะล้าน ถ้าเป็นยังไงต่อไปอ่ะไปดูวิวกันค่ะว่าวิวสวยแค่ไหนค่ะ
มันอยู่ในรถสุดสุดสวยที่สุด ชุดดวงให้กุด อยู่ๆมาเป็นชุด พร้อมกันทุกวันพุธอยากดูบอลที่สุด แต่มันไม่หนุก ถูกวางสนุก รถโดนทุบเซโรงงานตั้งแต่เช้า เซ็งจังสวยอย่างว่า คิดแล้วมันเสลอสักว่าถึงเจอโพดยามคำก็ปิดแล้ว กินได้ก็แต่ห้าวคีบลูกทำเป็นอิ่มบอดี้สลิมตามมาเที่ยวกับเธอ ไม่เจอสักอย่าง ไม่เคยต้องวัดดวงเลย ออกมาซ่ากับเธอ สิ่งกันให้สุด สนุกกันทั้งคืนเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงเกาะล้านกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนสะพานตรงนี้นะคะแล้วก็ไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์ค่ะ เพื่อที่จะไปเที่ยวสถานที่ต่างๆค่ะ ตอนนี้ก็เกือบสิบโมงค่ะ โดยทั่วไปเราใช้เวลาเดินทางประมาณห้าสิบนาทีเลยล่ะค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าเขาขึ้นไปบนเกาะแล้วเขาจะไปไหนกันต่อ
เห็น คนที่ลุยงาน ใจก็มีแต่เอกสารซ้ำกัน
สำหรับสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยมีประชาชนอยู่อย่างหนาแน่นค่ะ แต่หลังสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยได้เกิดโรคอหิวาตกโรคขึ้นค่ะ มันก็เลยทำให้คนเนี่ยล้มตายเป็นจำนวนมากทำให้ตอนนี้ค่ะเหลือน้อยลงนะคะ แล้วก็ตอนนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแค่เครือญาติกันทั้งหมดค่ะ โดยตอนนี้นะคะที่นี่ค่ะขึ้นตรงกับพัทยาค่ะ จะมีการปกครองพิเศษไม่ได้ปกครองตนเอง จะขึ้นตรงกับทางฝั่งฝั่งนี้ แต่ภาพโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าเราอยู่ชายฝั่งพัทยาเนี่ย เราสามารถมองเห็นเกาะได้อย่างชัดเจนนะคะ แต่ถ้าขึ้นเรืออย่างก็อย่างที่เราขึ้นกันมาค่ะ ก็ขึ้นเรือประมาณ ห้าสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ทางคมนาคมตอนนี้เนี่ยเริ่มสะดวกสบายแล้วค่ะ แล้วก็ถ้ามาถึงก็จะมีพวกของฝากเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็จะมีพวกบานาน่าโบ๊ทมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าค่ะ แบบเราจะ เที่ยวกันได้เองเลย โดยมอเตอร์ไซค์ให้เช่าเนี่ยเขาจะให้เช่าวันต่อวัน โดยสถานที่แห่งนี้ค่ะ คนทั่วไปนะคะ จะรู้จักกันในนามของหมู่เกาะปะการังค่ะ เพราะอุดมไปด้วยปะการังนานาชนิดของที่นี่เนี่ยยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ แล้วก็มีการพัฒนาเรื่อยๆค่ะ จนสถานที่แห่งนี้เนี่ยขึ้นชื่อได้ว่าเป็นเป็นเกาะที่มีปะการังสวยอีกที่หนึ่งของในประเทศไทยเลยล่ะค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยงสามสิบห้าค่ะ เรามาถึงเกาะล้านกันแล้ว แล้วเราก็ไปเก็บเสื้อผ้าเก็บข้าวของในที่พักของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราได้เดินทางมาอยู่ที่หาดตะแหวนนะคะ ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะล้านค่ะ เป็นหาดที่ นิยมมากที่สุดในนี้ เนื่องด้วยเพราะว่ามีหาดทรายที่ขาวสะอาด แล้วก็มีน้ำทะเลสีครามค่ะ ในความยาวของหาดมียาวถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะลองไปสัมภาษณ์กันนะคะ ว่าทำไมคนที่นี่เขาถึงชอบมาหาดนี้กันค่ะ
ลอง นันทนาการ ทำให้ใจสบายเบิกบานและเธอสำราญสุขเกิดได้ทุกวัน
เคยมาที่นี่กี่ครั้งแล้วอะคะ
ครั้งแรกค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะมาหาดตาแหวนนะคะ
ก็คือว่าหาดมันสวยแล้วก็ท่องเที่ยวเลยก็อยากมาดูอะค่ะว่ามันสวยจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า
อ๋อ แล้วนอกจากหาดตาแหวนนี้พี่จะไปหาดไหนอีกไหมคะ
ก็ยังไม่มีค่ะ ตอนนี้กำลังวางแผนอยู่ว่าจะไปที่ไหนต่อค่ะแต่เดี๋ยวจะไปตั้งหลักที่หน้าบ้านก่อน
อ๋อขอบคุณค่ะ เคยมาเกาะล้านกี่ครั้งแล้วอะคะ
หนึ่ง
ครั้งแรก
แล้วทำไมถึงคิดที่จะมาหาดตาแหวนนะคะ
เพราะว่ามันสวย
แล้วนอกจากหาดตาแหวนนี่คิดจะไปหาดอื่นอีกไหมคะ นอกจากหาดตาแหวน
ที่ไปหาด หาด
หาดเทียน
หาดเทียน
อ๋อ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ จะสัมภาษณ์พี่ก่อนว่า มามาเกาะล้านกี่ครั้งแล้วคะ ครั้งแรกค่ะ แล้วทำไมถึงคิดจะมาเกาะล้านนะคะพี่
เราเห็นเขาบอกว่ามัน ว่าหนีน้ำมาไปทำพวก
อ๋อ ปกติที่อยู่จังหวัดอะไรคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะลองมาสัมภาษณ์กับคนที่เป็นชาวพื้นบ้านที่นี่ค่ะ เกี่ยวกับที่เขาขายของกันอยู่เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปถามดูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ส่วนใหญ่ที่มาหาดนี่จะเป็น ชาวอะไรส่วนใหญ่คะ อ๋อเอเชีย แล้ว รายได้โดยปกติต่อวันนี่ประมาณเท่าไหร่
มันบอกไม่ได้พี่มันไม่แน่นอนอ่ะ
อ๋อค่ะ แล้วช่วงไหนที่เขามากันเยอะที่สุดอะคะ
ก็ มันก็เยอะปกตินะพี่ช่วงนี้ก็พอมีช่วงนี้ก็น้อยลงไป เพราะว่าบ้านเราน้ำท่วม
อ๋อเหมือนกับว่าถ้าเศรษฐกิจดีบ้านเราปกติก็จะมากันเยอะ อ๋อค่ะค่ะ
ก็พวกจีนอะไรเงี้ยคนจีน
อ๋อ ค่ะขอบคุณค่ะ
อีกที่หนึงนะคะที่นักท่องเที่ยวเขามานิยมตรงหาดตาแหวนค่ะ ตรงนี้ค่ะนักท่องเที่ยวเขาจะมาจุดชมวิวค่ะนี่เขาเรียกว่าจุดชมวิวนะคะ มองลงไปนะคะจะเห็นน้ำทะเลที่ไล่สีนะคะ อ่อนกลางแล้วก็เข้มค่ะ เหมือนที่เหมือนรูปภาพถ้าเรามองลงไปนะคะ
อยู่ที่หาดนวลนะคะ หาดนวลก็จะเป็นอยู่ทางตอนใต้ของเกาะล้านก็คือจะมีพื้นที่ยาวประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร คือหาดนี้จะเป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชนก็คือ จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมา คือจะเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรัพยากรธรรมชาติอยู่จะไม่ค่อยมีการแบบบูรณาการเท่าไหร่อ่ะ ลบลบถ่ายเรือไปถ่ายเรือไป
และนี่คือหาดแสมนะครับ อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เอ่อมีความยาวของหาดประมาณ สามร้อย เมตรครับ อยู่ในเกาะล้านอีกที่หนึ่ง ครับ แล้วก็ มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ คือต้นไม้เยอะ แล้วก็ มีมองเห็นกังหันลม ได้เยอะ ครับ
เหมาะสำหรับการพักผ่อนและการเล่นน้ำนะครับ มีทะเล เอ้ย มีทะเลและหาดทรายสวย ยังอีกทั้งยังเป็นที่ตั้งของสำนักงานเอ่อ ป่าไม้ธรรมชาติ และยังสามารถตั้งแคมป์ได้ด้วยนะครับ
และนี่นะครับเป็น จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นกังหันที่อยู่ใกล้กับหาดเทียนนะครับ กังหันนี้นะครับ เป็นกังหันที่ใช้ ผลิตกระแสไฟฟ้าให้ทั่วทั้งเกาะครับ
งานนี้นะคะเป็นเวลาหนึ่งทุ่มค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะออกเดินทางมาตกหมึกกันค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมของเกาะล้านค่ะ กิจกรรมของเกาะล้านเนี่ยมีมากมายหลายชนิดเลยนะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ มี banana boat เรือเร็วเจ็ตสกีแล้วแต่นะคะว่าเราชอบแบบไหน กิจกรรมที่ผู้คนนิยมอีกอย่างหนึ่งในตอนคืนก็คือกิจกรรมไดหมึกหรือตกหมึกตรงเนี้ยแหละค่ะ เขาทำเป็นอาชีพเสริมของชาวประมงที่นี่ค่ะ โดยที่ว่าเขาจะสอนวิธีการทำของเรา ได้ผลยังไงเราจะไปดูกันค่ะ
อย่างแรกนะครับผมขอคันเบ็ดก่อนนะครับใช้มือข้างที่ถนัดนะครับจับที่คอเบ็ดตรงนี้ ใช้นิ้วชี้เกี่ยวสายเอ็นไว้ อ่าเกี่ยวให้อยู่นะครับแล้วเปิดหน้าร่องหน่อย นะครับ หลังจากนั้นนะครับหย่อนปลายคันลงน้ำนิดนึงก่อนตวัดออกไปข้างนอกพร้อมปล่อยนิ้วชี้ นั่นแหละครับปล่อยลงไปเรื่อยๆครับจนกว่าสายเอ็นจะหยุดอยู่กับที่ ปล่อยลงไปเรื่อยๆนั่นหมายถึงว่าตกถึงพื้นแล้ว นะครับเจ้าตัวเนี้ยมันจะมีหนึ่งรูที่มีมัดมีสายเอ็นมัดอยู่ นะครับใช้มือข้างที่ถนัดนะครับสอดตรงด้านที่มีสายเอ็นใช่ครับที่สำคัญเนี่ยนิ้วโป้งเนี่ยอย่าให้บังนิ้วชี้อย่าให้โผล่ อ่านั่นแหละครับแล้วก็คว่ำมือยืดแขนลงไปให้สุดแล้วคว่ำมือ นั่นแหละครับมันก็จะไหลลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงพื้น ทำนองเดียวกันครับคือสายเอ็นจะหยุดอยู่กับที่นั่นคือถึงพื้นแล้ว
มัน
เฮ้ยมันหมุนได้
มันเยอะมากแล้ว
เดี๋ยว เนี่ยมึงลองหมุนตอนนี้ดิ
หยุดแล้ว
ยังครับยังไม่ถึงพื้นก่อนอื่นเนี่ยเราเราเฉียงนั่นแหละครับ
หมดแล้วนะเนี่ย
โอเคครับหลังจากนั้นเนี่ยเราเอาตัวนี้นะครับวาง จับแต่เฉพาะสายเอ็นเนี่ย กระตุก กระตุกประมาณหนึ่งศอก นั่นแหละครับประมาณนั้น
เราจะรู้ เหมือนกันว่าแบบห้านาที
เหมือนกันครับเทคนิคเดียวกัน แต่ว่าอันเนี้ยความรู้สึกจะไวกว่าเพราะคือถ้าหมึกติดปุ๊บเนี่ยเราจะมีความรู้สึกถึงมือเลยแต่โน้นกว่าความรู้สึกจะไปใครจะตกถึงคนเนี่ยรู้สึกค่อนข้างนานหมึกมีโอกาสหลุดมากกว่า ตกกระตุกครับใช้วิธีกระตุก เรื่อยๆ ขอให้โชคดีนะครับทุกท่าน
ค่ะและนี่ก็คือวิธีการตกหมึกแบบพื้นฐานนะคะ ของชาวประมงที่เขาสอนเราค่ะ ว่าตกยังไงดีตกยังไงไม่ดีและตกแบบไหนหมึกถึงจะเห็นว่าเหยื่อของเราเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีมิติที่ดูแล้วมีชีวิตค่ะ
บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย หยุดฟังก่อน อาจจะเดาไม่ได้มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆเกาะ นั่นไง ปะการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆ
ตกได้
สวยเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปะปะดาดา ปะปะปะดาดาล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 า ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไปลาลาลาฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไป นาฬิกาของเธอ รุ่นกันน้ำหรือเปล่า ก่อนจะเก็บกระเป๋าช่วยเขียนอีเมลกับเจ้านาย
ค่ะและหลังจากที่เราแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวกันไปเรียบร้อยแล้ว ที่ขาดไม่ได้ก็คือร้านขายของฝากของเกาะล้านแห่งนี้ค่ะ เต็มไปด้วยบรรดาของน่ารักมากมายค่ะ มีโปสการ์ดมีโปสการ์ดนะคะ แล้วก็ร้านของที่ระลึกค่ะ เราจะไปดูกันค่ะว่าเขามีอะไรกันบ้าง อย่างร้านนี้ค่ะ จะมีพวกบิกินี่โปสการ์ดที่ติดตู้เย็นนะคะ หรือแม้กระทั่งของฝากเล็กๆน้อยๆที่จะซื้อไปฝาก คนที่บ้านค่ะ และที่นี่ค่ะก็เป็นที่คน มีความได้รับความนิยมจากคนที่มาเที่ยวบ่อยๆนะคะร้านโปสการ์ดแห่งนี้ค่ะ จะรับส่งโปสการ์ดโปสการ์ดนะคะ ที่เราถ่ายเนี่ยไปถึงบ้านของเราหรือที่คุณอยากให้ไปถึงค่ะ ดีไปได้แล้วของ รวมไปถึงใครนะคะ ที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้ ก็จะมีร้านขายเสื้อผ้าไว้คอยบริการจำนวนมากนะคะเผื่อที่จะแบบเพื่อที่จะซื้อเสื้อผ้ามาใส่ถ้าเราจะเล่นน้ำกัน